เคยสังเกตกันไหม เวลาที่อยู่ดีๆ กลางวันแสกๆ ท้องฟ้าที่เคยสว่างจ้า มันกลับค่อยๆ มืดลงทีละนิด ทีละนิด แสงแดดที่เคยร้อนแรง กลับกลายเป็นแสงนวลๆ เย็นๆ อากาศรอบตัวก็เริ่มเย็นลงอย่างน่าประหลาด พวกนกที่เคยร้องเจี๊ยวจ้าว ก็พากันเงียบเสียง บินกลับรังกันหมด เหมือนกับว่ามีใครมากดปุ่มปิดโลกไปชั่วขณะ คนเฒ่าคนแก่เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ราหูอมอาทิตย์ หรือถ้าเป็นตอนกลางคืน ดวงจันทร์เต็มดวงสวยๆ ค่อยๆแหว่งหายไปในเงามืด เขาก็จะเรียกว่า ราหูอมจันทร์สำหรับคนสมัยใหม่อย่างเราๆ ก็อาจจะมองเป็นแค่เรื่องของดวงจันทร์ โลกแล้วก็ดวงอาทิตย์ โคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน เป็นเรื่องปกติทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้ แต่สำหรับคนโบราณ หรือคนที่เติบโตมากับเรื่องเล่าเก่าๆแบบผม ภาพที่เห็นตรงหน้ามันไม่ใช่แค่เงาของดาวเคราะห์ แต่มันคือภาพสะท้อนของสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด สงครามแห่งทวยเทพที่ยังไม่เคยมีวันจบสิ้น มันคือภาพของความแค้นที่ฝังลึกข้ามกาลเวลาของอสูรตนหนึ่งที่ส่งพลังอำนาจที่สุดบนสวงสวรรค์ นามของเขาคือพระราหู เรื่องราวทั้งหมดมันไม่ได้เริ่มต้นบนท้องฟ้าหรอกนะ แต่มันเริ่มขึ้นในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล ในพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการถึงได้ พิธีกรรมที่จะตัดสินชะตากรรมของทั้งสามโลก ว่าใครจะได้ครอบครองความเป็นอมตะ คนส่วนใหญ่มักจะรู้จักพระราหูในฐานะเทพแห่งโชคลาง เทพแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังตำนานของท่านมันยิ่งใหญ่และน่าเศร้ากว่านั้นเยอะ มันเป็นเรื่องของความไว้ใจ การหักหลังและคำสาปที่ทำให้ท่านต้องไล่ล่าศัตรูคู่แค้นไปชั่วนิรันดร์ศัตรูที่ว่านั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่ให้แสงสว่างแก่โลกใบนี้ พระอาทิตย์กับพระจันทร์นั่นเอง ทุกครั้งที่เงาดำมืดเริ่มคืบคลานเข้ามาบดบังแสงสว่าง นั่นไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าการไล่ล่าได้เริ่มขึ้นอีกครั้งแล้ว สงครามบรรพกาลกำลังจะปะทุขึ้นบนฟากฟ้าให้เราได้เห็นกับตาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เรื่องเล่าที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันอาจจะฟังดูเหมือนนิยายปรัมปรา แต่มันคือความเชื่อที่หยั่งรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของเรามาเป็นพันๆปี เป็นเรื่องราวที่ปู่ย่าตายาย เขาเล่าให้ฟังรอบกองไฟในคืนที่ฟ้ามืดมิด เป็นตำนานที่จะทำให้คุณมองท้องฟ้าในวันเกิดอุปราคาครั้งต่อไป ไม่เหมือนเดิมอีกเลย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปไกลมาก ไกลจนถึงยุคที่เรียกว่ากฤดายุคเลยล่ะ ตอนนั้นน่ะทั้งฝ่ายเทพกับฝ่ายอสูรเขายังไม่ได้รบราฆ่าฟันกันดุเดือดเหมือนทุกวันนี้ เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากที่เหล่าเทวดาไปมีเรื่องกับฤาษีทูรวาดเข้า เลยโดนสาปให้อ่อนแอลง จนสู้พวกอสูรไม่ได้ ทีนี้เรื่องใหญ่เลย พระอินทร์ที่เป็นราชาของเหล่าเทพ ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากพระนารายณ์หรือพระวิษณุที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ พระนารายณ์ท่านก็เลยเสนอไอเดียสุดยิ่งใหญ่ขึ้นมาว่า เรามากวนเกษียณสมุทรเพื่อทำน้ำอมฤตกันเถอะ น้ำอมฤตเนี่ยคือสุดยอดของวิเศษเลยนะ ใครได้ดื่มเข้าไปก็จะเป็นอมตะไม่มีวันตาย แต่การจะทำของแบบนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ฝ่ายเทพฝ่ายเดียวทำไม่ไหวแน่ เลยต้องไปชวนฝ่ายอสูรให้มาช่วย โดยมีข้อตกลงว่าถ้าทำสำเร็จแล้วจะแบ่งน้ำอมฤตให้ดื่มกันคนละครึ่ง พวกอสูรได้ยินแบบนั้นก็ตาลุกวาวเลยสิ ใครจะไม่อยากเป็นอมตะล่ะ จริงไหม พิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สามโลกก็เลยเริ่มต้นขึ้น เขาใช้ภูเขามันทรคีรีมาเป็นไม้กวน ใช้พญานาคอนันตนาคราชมาเป็นเชือกพันรอบภูเขา ฝ่ายอสูรดึงทางหัวนาค ฝ่ายเทพดึงทางหางนาค แล้วก็ช่วยกันชักกวนมหาสมุทรน้ำนม อันกว้างใหญ่ไพศาล กวนกันอยู่นานนับพันปี จนของวิเศษต่างๆ ผุดขึ้นมามากมาย ทั้งช้างเอราวัณม้าอุจชัยสอน เพชรนินจินดาต่างๆ จนกระทั่งในที่สุด หม้อน้ำอมฤตก็ลอยขึ้นมา ทีนี้แหละปัญหาเกิดเลย เพราะทันทีที่น้ำอมฤตปรากฏขึ้นมา ทั้งเทพทั้งอสูรต่างก็อยากได้มาครอบครอง เลยเกิดการต่อสู้แย่งชิงกันจนวุ่นวายไปหมด พระนารายณ์เห็นท่าไม่ดี เลยแปลงร่างเป็นนางฟ้าที่สวยที่สุดเท่าที่เคยมีมา ชื่อนางโมหินี แล้วก็ออกอุบายว่าจะทำหน้าที่รินแบ่งน้ำอมฤตให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน พวกอสูรพอเห็นนางฟ้าสวยหยาดเยิ้มขนาดนั้น ก็เคลิ้มกันหมดเลย ยอมให้นางโมหินีเป็นคนจัดการแต่โดยดี แต่แผนของพระนารายณ์คือจะให้น้ำอมฤตแค่ฝ่ายเทพเท่านั้น ท่านก็เลยให้นางโมหินีเริ่มรินให้ฝั่งเทวดาก่อน รินไปเรื่อยๆ จนเกือบจะหมด แต่ในขณะนั้นมีอสูรตนหนึ่งที่ฉลาดแล้วก็ช่างสังเกตมาก อสูรตนนั้นก็คือพระราหูนี่เอง ท่านเห็นพิรุธว่าทำไมรินให้แต่ฝั่งเทพไม่ถึงฝั่งอสูรสักที เลยแอบแปลงร่างเป็นเทวดาเข้าไปนั่งปะปนอยู่ในแถวของเหล่าเทพ แล้วก็ได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไปอึกหนึ่งพอดีแปะ แต่โชคร้าย การกระทำของพระราหูอยู่ในสายตาของพระอาทิตย์กับพระจันทร์ตลอดเวลา ทั้งสององค์เห็นปุ๊บก็รีบไปฟ้องพระนารายณ์ทันที พระนารายณ์พอรู้ความจริงก็โกรธมาก ขว้างจักรสุทัสสันอันคมกริบไปตัดร่างของพระราหูขาดเป็นสองท่อนทันที แต่เพราะน้ำอมฤตมันไหลผ่านลำคอไปแล้ว ท่อนบนตั้งแต่คอขึ้นไปของพระราหูเลยกลายเป็นอมตะ ส่วนท่อนล่างที่เป็นลำตัวก็ตายไปตามยถากรรม กลายเป็นพระเกศในเวลาต่อมา วินาทีนั้นเอง ความแค้นอันยิ่งใหญ่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น พระราหูโกรธและอาฆาตพระอาทิตย์กับพระจันทร์มาก ที่มาสอดรู้สอดเห็น จนทำให้ท่านต้องมีสภาพร่างกายแค่ครึ่งท่อนแบบนี้ ท่านจึงตั้งสัจจะสาบานว่าจะไล่ล่าจับตัวสองเทพนี้มากลืนกินให้ได้ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของสงครามแห่งแสงและเงาที่ดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ พอพระราหูได้รับพรให้เป็นอมตะ แม้จะแค่ครึ่งท่อน แล้วก็ได้รับตำแหน่งให้เป็นหนึ่งในนพเคราะห์หรือดาวเก้าดวงที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตผู้คนแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ลืมความแค้นที่มีต่อพระอาทิตย์กับพระจันทร์เลยนะ เรียกว่าจำฝังใจเลยล่ะ ทุกครั้งที่มีโอกาส ท่านก็จะไล่ตามจับสองเทพนี้มากินให้สมแค้นให้ได้ ภาพที่เราเห็นบนท้องฟ้าเวลาเกิดสุริยุปราคา หรือจันทรุปราคาน่ะ คนโบราณเขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของเงาดาวนะ แต่เขามองว่านั่นคือเสียงของพระราหูที่กำลังไล่อม หรือกลืนกินศัตรูคู่แขนของท่านอยู่ ลองจินตนาการตามนะ กลางวันที่สว่างไสวัยอยู่ดีๆ ก็มีเงาดำมืดขนาดมหึมา ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์จนมิด แสงสว่างหายไป โลกตกอยู่ในความมืดชั่วขณะหนึ่ง นั่นแหละคือตอนที่พระราหูไล่ตามพระอาทิตย์ทัน แล้วอ้าปากอันใหญ่โตของท่าน เขาครอบงำดวงอาทิตย์ไว้ทั้งดวง แต่ที่น่าแปลกคือ ไม่ว่าท่านจะอมเข้าไปได้สำเร็จแค่ไหน สุดท้ายท่านก็ต้องคายออกมาอยู่ดี เคยสงสัยไหมว่าทำไม ก็เพราะว่าพระราหูท่านมีแต่หัวยังไงล่ะ ไม่มีลำตัว ไม่มีกระเพาะ พออมพระอาทิตย์หรือพระจันทร์เข้าไปแล้ว มันก็ไม่มีที่ให้ไปต่อ มันก็เลยทะลุผ่านลำคอของท่านออกไปอีกทางหนึ่ง การไล่ล่าแล้วกลืนกินของท่าน จึงไม่เคยประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงเสียที กลายเป็นวัฏจักรที่ต้องไล่ล่า กลืนกิน แล้วก็คายออกมา วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปชั่วนิรันดร์ทีนี้พอคนสมัยก่อนเขาเห็นปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เขาก็จะกลัวกันมาก เพราะมันหมายถึงลางร้าย หมายถึงการที่แสงสว่างกำลังจะถูกความมืดมิดกลืนกิน พวกเขาเชื่อว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยพระอาทิตย์กับพระจันทร์ให้รอดพ้นจากปากของพระราหูให้ได้ นี่เลยเป็นที่มาของพิธีกรรมความเชื่อต่างๆ ที่เราอาจจะเคยได้ยินมา อย่างการตีเกราะเคาะไม้ส่งเสียงดังๆ ไม่ว่าจะเป็นการตีกลอง ตีของ ตีปี๊บ ตีหม้อ หรือแม้กระทั่งการจุดประทัดยิงปืนขึ้นฟ้า เขาเชื่อว่าเสียงดังๆ พวกนี้จะทำให้พระราหูตกใจกลัว แล้วรีบคายพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ออกมา เหมือนเวลาเราแกล้งหมาให้มันตกใจแล้วคายของในปากนั่นแหละ บางท้องถิ่นก็จะมีความเชื่อที่ต่างออกไปอีก เช่น ให้ผู้หญิงท้องหลบอยู่ใต้ถุนบ้าน ห้ามออกมามองดูเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าฤทธิเดชของพระราหูจะส่งผลไม่ดีต่อเด็กในท้อง หรือบางที่ก็จะมีการสวดคาถาบูชาพระราหู เพื่อขอให้ท่านใจเย็นลง แล้วยอมปล่อยเหยื่อแต่โดยดี ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าสำหรับคนในอดีตแล้ว สุริยุปราคาไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่มันคือการต่อสู้ของจริง ระหว่างธรรมะกับอธรรม ระหว่างแสงสว่างกับความมืดที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขา และพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในสงครามครั้งนี้ด้วย ในฐานะกองเชียร์ที่ต้องส่งเสียงให้กำลังใจฝ่ายแสงสว่างให้ได้รับชัยชนะกลับคืนมา พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดมาถึงตรงนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในพิธีกวนเกษียณสมุทร การถูกหักหลัง ความแค้นที่นำไปสู่การไล่ล่าที่ไม่สิ้นสุดบนฟากฟ้า มันก็ทำให้เราเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมล่ะ ว่าปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มันมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าที่คิด ตำนานสงครามระหว่างพระราหูกับพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกสนุกก่อนนอนนะ แต่มันแฝงไปด้วยปรัชญาและแง่คิดมากมายที่น่าสนใจมาก ลองคิดดูสิว่า ถ้ามองในมุมของพระราหู ท่านก็เหมือนเป็นตัวแทนของความพยายาม ความทะเยอทะยานที่อยากจะเท่าเทียมกับคนอื่น แต่กลับถูกกีดกันและถูกลงโทษดังรุนแรง เพียงเพราะทำผิดพลาดไปครั้งเดียว ความอาฆาตแค้นของท่าน มันก็เกิดจากความรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมใช่หรือเปล่า ในทางกลับกัน พระอาทิตย์กับพระจันทร์ท่านก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเอง คือการรักษาความถูกต้อง รักษาผลประโยชน์ของฝ่ายเทพ แต่การกระทำนั้นกลับสร้างศัตรูที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ มันเลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า ในเรื่องนี้มีใครถูกใครผิดกันแน่ หรือว่าจริงๆ แล้วมันไม่มีใครผิดใครถูกเลย ทุกคนต่างก็ทำไปตามบทบาทและเหตุผลของตัวเอง เรื่องนี้มันสอนให้เราเห็นถึงวัฏจักรของชีวิตได้อย่างชัดเจนเลยนะ มีแสงสว่างก็ต้องมีเงามืด มีการสร้างก็ต้องมีการทำลาย มีความสุขก็ต้องมีความทุกข์ เหมือนกับที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์ต้องผลัดกันส่องแสง และก็ต้องผลัดกันถูกเงามืดของพระราหูบดบังเป็นครั้งคราว มันคือความสมดุลของจักรวาลที่ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนไปตลอดกาล ทุกอย่างต้องหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปตามเวลาของมัน ความเชื่อเรื่องพระราหูไม่ได้มีแค่ในบ้านเรานะ ในหลาย ๆ วัฒนธรรมทั่วเอเชีย ก็มีตำนานที่คล้าย ๆ กันนี้อยู่เหมือนกัน บางที่ก็ว่าเป็นมังกรไล่คาบแก้ววิเศษ บางที่ก็ว่าเป็นกบยักษ์กินดวงจันทร์ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์เราทั่วโลกต่างก็พยายามหาคำอธิบายให้กับปรากฏการณ์ที่น่าเกรงขามนี้เหมือนๆกัน โดยใช้จินตนาการและเรื่องเล่าเป็นเครื่องมือ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะเชื่อว่าอุปราคาเป็นผลมาจากสงครามของทวยเทพ หรือเป็นแค่การโคจรของดวงดาวตามหลักวิทยาศาสตร์ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ทุกครั้งที่เงาดำเริ่มกลืนกินแสงสว่างบนท้องฟ้า มันคือช่วงเวลาที่ทำให้เราต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วแหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟ้า ด้วยความรู้สึกทึ่ง ตื่นตา และยำเกรงในพลังของธรรมชาติ หรือบางทีอาจจะเป็นพลังของทวยเทพก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงตำนานที่คนโบราณแต่งขึ้นมาเพื่ออธิบายสิ่งที่ไม่เข้าใจ หรือว่าในทุกๆตำนานมันมีเศษเสี้ยวของความจริงซ่อนอยู่เสมอ